Rolling up, over black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her, there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Touching me, cause she got a bad little waist And we tearing down this place Off the liquor that we chase Got some egos to the face Baby, I don't need no space Coming closer for a taste And I'll show you how I make everything just fade away Cause she's like, like sex, sex, drugs, cocaine, Right, so insane Jealous of the clothing that she wears up on that tight frame. no game, no shame, baby, can't a play I feel like an addict cause she's sex, drugs, cocaine เสร็จแล้วสองเลสโผิดมากสนามนี้สำหรับเอทีวันสนามนี้นะคะก็เครื่องดับตลอดเวลาเลยตั้งแต่รอบแรกทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยทิ้งระยะห่างออกไปเยอะแล้วก็ทุกๆรอบก็จะมีอาการเครื่องดับตลอดนะคะจนกระทั่งรอบสุดท้ายรอบที่12เครื่องน็อกไปเลยก็เลยทำให้ไม่จบการแข่งขันในสนามค่ะทางทีมงานก็ได้เช็คระบบของรถนะคะก็ ทำให้รู้ข้อมูลว่ามีการสปาร์คของอิเล็กทรอนิกส์ของระบบไฟค่ะจนนาทีสุดท้ายในการที่จะต้องแข่งในรุ่น SB1 ต่อไปนะคะก็ทีมงานนะคะก็ทำงานกันได้เร็วมากก็เช็คระบบไฟแล้วก็ทำให้เครื่องสตาร์ตติดได้กลับไปแข่งในรุ่น SB1 ได้ค่ะแต่ต้องออกจากพิษเป็นคนสุดท้ายแล้วก็ไปต่อท้ายแถวในการออกสตาร์ทค่ะตอนออกสตาร์ทท้ายแถวนะคะก็รู้สึกตื่นเต้นมากที่แบบสามารถแซงมาได้หลายคันก็เลยมีกำลังใจในการ แข่งขันในเลสนีดด้ค่ะพอมีกำลังใจขึ้นมาเครื่องก็ดันเดาอีกก็เลยทำให้ขี่ประคองนะคะในสนามนี้ทั้งสองเลสเลย แต่ว่าในรุ่น SV1 เข้าตำแหน่งที่5ค่ะก็ถือว่าเกินความคาดหมายในสนามนี้ก็เก็บคะแนนไปก่อนค่ะอย่างน้อยก็เข้าตำแหน่งที่5ในสนามนี้ก็รู้สึกภูมิใจค่ะต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะทุกๆท่านเลยนะคะในการสันสนุนตาขอบคุณนะคะ BMW โ o ์ตลาดไทยแลนด์นะคะแล้วก็น้ำมันเครื่องปตทนะคะผ้าเบรกเบนดิตนะคะกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะคะแล้วก็สปอนเซอร์นะคะเลกาบอมเบินะคะ โซอาเคพัดดอกนะคะแล้วก็ไทชิโมโตเอะค่ะที่ดูแลกกันมาอย่างดีตลอดเลยสนามนี้ก็ถือว่าเกินคาดแล้วก็อย่างน้อยก็ได้เก็บคะแนนกลับบ้านมานะคะก็ติดตามกันต่อไปในสนามหน้าทางทีมเราก็จะพัฒนารถตัวใหม่รุ่นใหม่ของวงการบอลรสปอร์ตนี้กันต่อไปแล้วก็จะทำผลงานให้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ Rollin' up, over black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her, there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh God, she's such a tease, addicted to her, need her touching me Cause she got a bad little waist And we tearing down this place, off the liquor that we chase Got some us to the face Baby, I don't need no space Coming closer for a taste And I'll show you how I make everything just fade away Cause she's like sex, drugs, cocaine, i so insane Jealous of the clothing that she wears